สวัสดีครับผมสุธน ปิติโชติวัฒนา เนื่องในวาระวันพ่อแห่งชาตินะครับผมเองก็อยากมาขอบคุณ พระเจ้าสำหรับลูกๆที่น่ารักแล้วก็ บทบาทของการเป็นคุณพ่อครับ พ่อในความหมายของผมนะครับผมมองว่า เป็นเหมือนกับผู้ที่เสียสละ เป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่อดทน นะครับในสมัยวัยเด็กเนี่ยผมจำได้ว่าพ่อเป็น ผู้ที่อดทนมากทำงานหนักมาก เพื่อที่จะให้ลูกเองนั้นได้ดีแล้วก็จำได้ว่าคุณพ่อเองเนี่ย เป็นคนที่จิตใจดีมากเป็นคนที่ เต็มไปด้วย ความหวังดีแล้วก็ยินดีให้อภัยเราผมเลยมองว่าพ่อเป็นเหมือนกับ ต้นแบบที่ทำให้เราก้าวเดินแต่ละย่างก้าว ที่จะไม่ผิดพลาด เดินตาม แบบอย่างที่พ่อได้วางเอาไว้
พ่อพาเข้าคริสตจักรตั้งแต่เด็กเราก็จะอยู่ในกลุ่มแบบที่เป็นคริสเตียน
ตั้งแต่เกิดเลย
เราก็จะแบบมีเพื่อนที่แบบ
เรา
เป็นคริสเตียน
เป็นคริสเตียนอยู่
ร่วมแบบร่วมกับพวกเรา แล้วพ่อก็จะพานำอธิษฐาน พ่อจะแบบ ให้ทำแต่สิ่งดีๆอะค่ะ
ให้ทำแต่สิ่งดีๆ
ก็รู้สึกเป็นสิทธิพิเศษครับของการที่ได้เป็นพ่อ เพราะว่าทำให้เราเองนั้นเป็นผู้ใหญ่ ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราจะตัดสินใจ ทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้มากให้รอบคอบ หรือว่าการที่เราจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยมันส่งผล ซึ่งลูกอาจจะเลียนแบบเราได้ นั่นหมายความว่า ทุกย่างก้าวที่เราก้าวออกไปเนี่ยมันส่งผลทำให้เรารู้ว่า ลูกเฝ้าดูเราอยู่นะ ลูกนี่สายตาเขาเป็นสับปะรด นะเขาก็จะมองทุกย่างก้าวที่เราก้าวเดินออกไปเพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เราก้าวเดินนั้นหรือเราทำนั้นมันถูกหรือผิด ฉะนั้นการเป็นคุณพ่อเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากที่ที่เราเองนั้นได้กำลังสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมา เราก็ได้เป็นแบบให้กับเขาทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ทำให้เราเองนั้นเป็นคนที่รอบคอบ เป้าหมายกับแผนอนาคตเหรอครับที่วางไว้สำหรับลูกเนี่ย ผมเองก็อยากให้ลูกได้เรียนสูงๆอยากให้เรียนสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ อยากเห็นเขาจบ ระดับด็อกเตอร์ อยากเห็นเขา มีความรู้มีการศึกษาที่ดีได้หน้าที่การงานที่ดี นะครับแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นเด็กดี เป็น เด็กที่มีคุณภาพของคนในสังคมอยากเห็นเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ที่สามารถอยู่ในสังคมได้ อย่างมีคุณภาพเป็นเกลือเป็นแสงสว่างให้กับ ผู้คนในสังคม ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับลูกๆที่น่ารักทั้งสามคนนะครับ สาม สามคนนี้ก็สามบุคลิกสามมุมมอง นะครับเขาเป็นเด็กที่น่ารักทั้งสามคนนะครับ อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างตามประสาเด็ก แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีจิตใจดีแล้วก็เป็นเด็กที่รักพระเจ้าเป็นเด็กที่ สนใจในพระวจนะ สนใจในการเรียนในการศึกษา แล้วก็เป็นเด็กที่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ให้เกียรติพ่อแม่ นะครับก็รู้สึกว่า หลายๆ ครั้งลูกก็เป็นแบบอย่างให้กับ พ่อแม่ด้วย นะครับมีหลายสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งดีจากเขาได้ ทำให้เรารู้ว่า ลูกนั้นเป็นของขวัญที่พระเจ้าส่งมาให้จริงๆที่สามารถเป็นมุมสะท้อนให้กับเรา เพราะบางครั้งเราเห็นเขามีบางอย่างที่อาจจะน่ารักบ้างไม่น่ารักบ้าง ก็เป็นตัวสะท้อนถึง คำสอนของเราเป็นตัวสะท้อนถึงชีวิตของเรา ฉะนั้นเราเองก็ไม่ได้มุมมองเวลาเด็กดื้อหรือว่าเด็กบางอย่างเขาอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ดีเราจะโทษเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้และทำให้เรารู้ว่าพระเจ้ากำลังสอนเราผ่านชีวิตของเขา ครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องนี้เป็นพิเศษครับ สำหรับ คุณพ่อในคริสตจักรนะครับสำหรับผู้ที่กำลังจะเป็นคุณพ่อแล้วก็เป็นคุณพ่อแล้วเนี่ย ผมอยากหนุนใจให้ท่านเองนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างมาก ที่จะนำทิศนำทางให้กับครอบครัวนำทิศนำทางให้กับลูกๆให้กับคนในครอบครัว ฉะนั้นเองอยากให้คุณพ่อ เป็นเหมือนกับผู้นำ ที่ลูกสามารถสัมผัสได้ นะครับโดยที่นำทิศนำทางในเรื่องของการรับใช้พระเจ้า การอธิษฐานการเข้าเฝ้าพระเจ้าการอ่านพระวจนะพระเจ้า การปฏิบัติรับใช้หรือเป็นแบบอย่างต่างๆนะครับก็หนุนใจว่า ท่านมีความสำคัญอย่างมากต่อลูกๆครับ
พ่อเขาก็จะสอนว่าแบบต้องอธิษฐานกับพระเจ้านะ พระเจ้าจะได้อวยพรเรา อยากขึ้นไหมแผ่นดินสวรรค์อยากขึ้นไหมพ่อก็จะ เอาเรื่องราวต่างๆมาสอนอย่างนี้
ครับและสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมคริสตจักรเราเป็นครั้งแรกนะครับผมอยากจะเชิญชวนท่าน ให้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต ผมเองได้รู้จักพระเจ้ามา ยี่สิบ ปี และผมสัมผัสได้ว่า พระองค์นั้นเป็นคุณพ่อที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมสัมผัสถึงความรักความเมตตาสัมผัสถึง การปกป้องการคุ้มครองสัมผัสถึงการอวยพรในชีวิต ผมพูดได้คำเดียวว่าไม่ผิดหวังครับอยากจะเชิญชวนท่านจริงๆให้ท่านลองต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและชีวิตของท่าน จะรับการอวยพรชีวิตของท่านจะรับการเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นขอบคุณครับ
รักพ่อที่สุดในโลกครับ
รักพ่อมากค่ะ รักที่สุด
รักที่สุดในโลกเลยครับ